มื้อนี้ยายสิผัดกะเพราหมูกรอบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมูยายก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ยายซื้อหมูสามชั้นมาต้มเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วยายก็เอามาทอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็สิเอาน้ำมันของหมูสามชั้นนี่แหละจ้ะ มาผัดเนาะค่ะเนาะ ผัดกินสักจานเนาะค่ะ กินแซ่บๆ จักหน่อยมื้อนี้ค่ะ กะเพราหมูกรอบเนาะค่ะ มาแซ่บๆ ราดข้าวกินจักถ้วย ใส่พริกหั่นลงเนาะค่ะ ยายสิจามสนั่นบ่เนาะ ยายสิใส่ถั่วเนาะค่ะเนาะ ใส่ถั่วไปเนาะ กินผัก ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยเนาะ น้ำตาลจักหน่อย โอ้ ยายสิเริ่มจามละ ซีอิ๊วหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ขออภัย โอ้ย ว่าแล้ว ผัดอีหยังเผ็ดๆ นี่สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ผัดง่ายๆ เนาะค่ะ ยายเป็นคนกินง่าย เพราะว่าหมูยายก็ทอดจนกรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายสิราดข้าวลงไปเลย มื้อนี้สิกินจานใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ อยากกินแซ่บๆ มื้อนี้ เรียบร้อยแล้ว ยายปิดไฟไปเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้ว ยายก็สิจัดลงจานเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านก็มาไอไกลๆ นี่จ้ะ ผัดกะเพราหมูกรอบถั่วฝักยาว เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กะเพราหมูกรอบก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายก็จัดลงจานแล้ว พร้อมเสิร์ฟ กินเองนี่แหละจ้า ค่ะ มื้อนี้ยายอยากกินแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ อาหารจานด่วนเนาะค่ะ มื้อนี้ ค่ะ ยายก็ขอฝากชมคลิปให้ยายลีชาแนลแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อหนึ่งก็ถ่ายอาหารการกินนี่แหละค่ะ พอได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่มาติดตามชมคลิปให้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ มีความสุขทุกๆ วันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ